นางเทียมที่แสดงวันนี้ เป็นตัวจริงทั้งหมด ไม่ใช่นักแสดงนะคะ เป็นแม่นางเทียมจริงค่ะ เมื่อสื่อสารได้เวลาอันสมควร จ้ำหรือว่าผู้ใกล้ชิดแม่นางเทียม ก็จะทำพิธีเชิญผีต่างๆกลับไปยังที่เดิมค่ะ ขณะนี้ผู้ใกล้ชิดนางเทียม ก็ พิธี อัญเชิญผี จากสถานที่ต่างๆกลับไปยังที่เดิม ค่ะ แล้ว ผีต่างๆ อันนี้เป็นการเสี่ยงทายนะคะ ด้วยการตั้งไข่ ในการหาสาเหตุ ของการเจ็บป่วยออดๆแอดๆของชาวบ้าน ที่รักษาแล้วไม่หายนั่นเองค่ะ โดยหัวหน้าแม่นางเทียมทั้งหมด นะคะ เอาละค่ะ เมื่อได้เวลาอันสมควรแล้ว ผู้ใกล้ชิดแม่นางเทียมของเราก็จะเชิญผีต่างๆกลับไปยังที่เดิมค่ะ นะคะกำลังอัญเชิญ ผีต่างๆกลับไปยังที่เดิมที่จากมา หลังจากนั้นนะคะแม่นางเทียมของเราทั้งหมดจะต้องคารวะหมอกองหมอแคนเพื่อเป็นการขอบคุณ นะคะเป็นการจบพิธีในการรำแม่นางเทียม นะคะ เดี๋ยวสักครู่ นะคะทางนางเทียมของเราก็ต้องคารวะขอบคุณ หมอแคน หมอกอง เพื่อเป็นการขอบคุณ และนอกจากนั้นนะคะ ในทุกวันที่ 13 เมษาของทุกปี นางเทียมหรือว่าร่างทรงจะต้องไปส่งสวย สักการะบนบานผีเหล่านี้ทุกครั้ง เพื่อให้ปกปักรักษา ลูกหลานบ้านเมืองของเราต่อไป นี่คือความเชื่อของชุมชน ชาวบ้านหัวมน ตำบลดอนเตย อำเภอนาทม จังหวัดนครพนม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะนักบรรยายเรื่องเล่าในวันนี้ด้วยนะคะ และขณะนี้นะคะการแสดงของเรานะคะ อัตลักษณ์และเอกลักษณ์พื้นถิ่นนะคะของชาวอำเภอโพนสวรรค์นาว่าทมค่ะ ก็ได้จบเสร็จสิ้นไปแล้วทั้ง 3 การแสดงค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวนางรำของเราก็จะเริ่มจะ standby กันแล้วค่ะ
ครับทุกท่านครับ และในขณะนี้ครับเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการบวงสรวงองค์พระยาศรีสัตนาคราชครับ
และตอนนี้ขอเชิญนางรำทุกท่านลุกยืนขึ้นค่ะ
A very good evening, ladies and gentlemen.